นี่คือครั้งแรกในชีวิตของวู้ดดี้ครับ กับประสบการณ์เที่ยวญี่ปุ่นแบบไม่มี plan และไม่รู้เลยนะครับว่าจะเจออะไรบ้าง โอ้อยู่ๆมิ้นก็ให้ผมแก้ผ้าครับ นอนบนเตียงซะอย่างนั้น เธอกำลังจะแกล้งอะไรผม ขอเดานะครับ มันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ทำให้ผมจั๊กจี้น่าดู
และทีนี้จะถึงขั้นตอนต่อไปค่ะเป็นจุดแบบไคลแม็กซ์ละพี่วู้ดดี้มาละ
อืม
เออ
นี่มันหอม
หอมไหม
เดี๋ยวบอกนะช็อกโกแลตอ่ะ
อันนี้คือช็อกโกแลตเลยค่ะ
มันช่วยอะไรยังไงมิ้นเนี่ย
อันนี้มันจะทำให้ผิวเราแบบว่าเนียนใสชุ่มชื้นนิดนึง
อืมแล้วกินได้ป่ะครับเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ย
คือจริงๆอะกินได้นะแต่ว่าก็ไม่ควรป่ะ <laughs> พี่วู้ดดี้อยากลองชิมไหม
เออ
ที่แท้มันก็คือช็อกโกแลตสปานั่นเอง ช็อกโกแลตเหนียวๆเนี่ยนะครับจะทำให้ผิวเปล่งปลั่งได้ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ครับ แต่พอทำไปทำมามันเพลินมากครับ กลิ่นก็หอมหอม เลยอยากลองชิมซะหน่อยครับ
โอ้ พี่วู้ดดี้อร่อยไหมคะ เออ อืมไม่ใช่อย่างที่ คิดไว้ใช่ไหม แต่มันมีกลิ่น ฮะ
โอเคนะ
หรอ
ชิมนะ
หลอก หลอกกันนี่นะ
โอเคนะอืม
อันนี้เคยมาทำแต่ไม่เคยชิมค่ะ
โอ้ยชิเดส โอ้ยชิเดส
โอชิ
ไอ้อ๋อ
โอ้
ไม่นานเลย คือช็อกโกแลตเนี่ยพี่เพิ่งรู้ว่าเวลามันเข้าไปกระทบผิวเนี่ยมันจะ
ค่ะ
ทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรอะ
ทำให้แบบ กัดเซลล์ผิวอะค่ะ
อ๋อ
ทำให้ผิวแบบ สว่างใสขึ้น
เออคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีอะไรแปลกๆเนอะเพราะเมืองไทยพี่ยังไม่เห็นแล้วว่ามันมีช็อกโกแลตสปาแบบนี้เนี่ย
อ่า ใช่ โอ้โห ญี่ปุ่นนี่ขึ้นชื่อว่าของแปลกเยอะ สบายไหมคะพี่วูดดี้
สบายภาษาญี่ปุ่นพูดอะไรพูดไงนะ
คิมูจิ
อ๋อคิโมจ
อ่า
ิ
อ่า
อ๋อคิโมจิ สาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาดูแลตัวเองแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นการดูแลที่แบบ เศษเสี้ยวหนึ่งของการดูแลผิวเลย
อืม
ใช่เพราะว่าสาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบบซีเรียสเรื่องการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างการกินอาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเนี้ยคือแบบดูแลผิวโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม อ่าเป็นเคล็ดลับ
อ่ะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยที่สาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบบ
อืม
request มาแบบว่าเออต้องทำอย่างนี้อะไร
งั้นพี่ขอให้มิ้นพาพี่ไปดูทุกเคล็ดลับของสาวๆญี่ปุ่นเลยว่า
อ๋อทุกเคล็ดลับอันนี้คือเป็นเคล็ดลับภายนอกอ่าแต่เดี๋ยวเรายังมีอีกเยอะค่ะพี่วูดดี้
อ่า มีเคล็ดลับภายในด้วย
อ่ะภายในคือยังไง
มีด้วยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนแต่อันนี้คือเป็น
โอเค
หลังจากนั้นมิ้นก็พาผมมาเจอกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นของเธอแหละครับ แต่สิ่งที่มิ้นไม่รู้ก็คือเราทุกคนจัดเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับเธอ ตั้งใจดูให้ดีๆนะครับเซอร์ไพรส์ที่ว่าคืออะไร
สาวๆนี่ดูแบบ
นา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 เลย
ดูแบบวิงวิงมากเลยอ่ะ
อ่าบริงบริงเลย
น้อย
みんなお肌綺麗ですね。
เอ๊ะ
輝きます。
สาวๆที่นี่จะชอบดื่มหน้าก็เลยใสเลยเนาะ
あうん。
คือคือคือคนญี่ปุ่นที่ชอบคอลลาเจนเหรอหรือว่าไง
日本人は読む、あ、日本の女性は読む、よくコラーゲン飲みますか？えー、みんなお肌綺麗ですね。
ขอชิมนะขอชิมนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
そう、味見。
บริงนะคะ
อ๋อ
บริงแล้ว
อ๋อ นี่จะไปแก๊งนี้แบบไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไร
ใช่ค่ะจะแบบแกงเมา
โอ้
เดินช้อปปิ้งกัน
เนี่ยทำไมไม่ไม่ไปเที่ยวฮาราจุกุกับเราเมื่อกี้เนี่ย
なんかさっき一緒に原宿行かなかったんです。ちょっと残念。
เออ คิดไม่ได้ไป เดี๋ยวนะมาเจอ
行きましょう。うん、絶対いい、絶対いい。
โอ้แล้วก็ยังไง
พี่วู้ดดี้พอดีวันนี้เรามีแบบว่าสิ่งพิเศษมานำเสนออืมมีอะไรพิเศษพิเศษมาเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์กัน
จริงหรือเปล่างั้นเขาไปเอามาเลยมาให้ มาให้กับเราเลย อ๋อ
วันนี้วันเกิดของมิ้นนั่นเองนะครับ ก็ขออวยพรให้ภรรยาแสนสวยของต๊อบเถ้าแก่น้อยนั้น สวยวันสวยคืน วิ้งวันวิ้งคืน แล้วก็เป็นสาวคาวาอิที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปครับ
ต๊อบอยู่ไหนเนี่ย
เนียนเลยไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเราจะไปเจอพี่ต๊อบตอนเย็นวันนี้ใช่แล้วเรามีเซอร์ไพรส์พี่วูดดี้ด้วย
เย็นนี้ใช่ไหม อย่าบอกนะ
อันนี้เป็นโชว์แบบ สุด exclusive เลย ใครที่ได้ดูนี่แบบอืม
พี่รู้แล้วต๊อบต้องเตรียมโชว์เลยอันนั้นให้พี่แน่เลยอะ
แบบเจ๋งเจ๋งแน่นอนเจ๋งแน่นอนพี่วูดดี้ต้องไปดู
ที่มันเป็นที่สุดๆเลยฮะ
ที่สุดของญี่ปุ่นเลยตอนนี้
พี่ว่าต๊อบเขารู้แน่นอนมันเป็นฝันที่พี่อยากจะดูมาก
อ่าเออเออ
ต๊อบนี่รู้ใจจริง
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันแน่นอน